เกมที่ยิ่งเล่นในที่มืดเท่าไหร่ยิ่งดี นี่คือเกม Spotlight ทีมสืบคนหายไฟฉายอัศจรรย์เกมแนวช่วยกันตามหาคนในความมืดที่ไม่ง้อไฟฟ้าแต่ใช้ไฟฉายวิเศษแทน เป็นเกมที่มีธีมและอุปกรณ์น่าสนใจ สามารถเล่นได้ หนึ่งถึงห้า คน ก่อนเริ่มเกมทุกคนจะได้กระดานค้นหาคนละหนึ่งแผ่นและโทเค็นเร่งรีบ เมื่อเริ่มเกมให้ทำการเปิดการ์ดเป้าหมายหนึ่งใบ นี่คือตัวละครที่ซ่อนอยู่ในกระดานที่คุณจะต้องหาผู้เล่นทุกคนต้องหารูปเดียวกัน แต่กระดานแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ เมื่อพร้อมแล้วให้ทำการพลิกนาฬิกาทรายแล้วเริ่มส่องไฟฉายค้นหาได้เลยไฟฉายเข้าไปในกระดานและเริ่มค้นหาพร้อมๆกันค่อยๆใช้วงเวทเวทมนต์ส่องหาทีละจุดให้ละเอียดยิบอันเห็นชัดบางอันจะต้องเดาแต่ละอันจะมีรูปตัวละครที่ซ่อนอยู่หลายตัวพยายามหาให้เจอครบทุกตัว
สอด บาง กระดาน
แต่สิ่งที่บีบคั้นที่สุดก็คือเวลาที่มีอันน้อยนิดเหลือเกินเมื่อหมดเวลาให้ทำการเดาว่าคุณคิดว่าคุณเห็นกี่ตัว
เกิน
เราจะทำการพลิกการ์ดดูว่าเฉลยจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยที่เราจะหาครบทุกตัวดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถทายได้ใกล้เคียง แต่ว่าไม่เกินเราจะได้ทำการเดินแต้มหรือว่าตัวของเราเท่ากับดาวที่เราเลือกมาไว้ง่ายว่าถ้าเกิดว่าเราเดาเยอะเราก็อาจจะมีโอกาสได้แต้มเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครตอบแล้วมันเกินคำตอบจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้เดินเลยหลังจากนั้นทำการเดินพระจันทร์ตามจำนวนที่แสดงขึ้นหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมืดแล้ว
หลัง
จากนั้นทำการทอยลูกเต๋าและดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หากเป็นหน้าแบตหมดผู้เล่นต้องทำการพลิกไฟฉายไปอีกด้านหนึ่งซึ่งมันจะแคบแล้วก็เล่นยากมากๆหน้าเต๋าอีกแบบหนึ่งก็คือทำการเร่งพระจันทร์ให้เข้ามาใกล้ผู้เล่นมากขึ้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่พระจันทร์เดินผ่านผู้เล่น
มาก
เราจะทำการพลิกโทเค็นเด้งรีบตามจำนวนคนที่เดินพระจันทร์ผ่านและถ้าเกิดว่าโทเค็นเด้งรีบหมดก็จะถือว่าแพ้ร่วมกันทันที
และ
แต่ถ้าเกิดว่าสามารถรอดไปจนถึงรอบที่ ห้า ได้ก็จะถือว่าชนะร่วมกัน แต่ถ้าเกิดว่าอยากแข่งขันกันแล้วแล้วก็ก็จะมีโหมดแข่งขันกันครับ ก็จะเป็นการแข่งเก็บคะแนนแล้วก็จะลุ้นขึ้นมากๆ หาให้ทันมองให้ไว ไฟฉายเวทมนต์พร้อมแล้วคุณละพร้อมหรือยัง นี่คือเกม Spotlight เกมแปลไทยจากลาละเล่นเพื่อนหรือแชร์ไปให้คนที่คุณอยากเอาเข้าทีมสืบสวนเลย
แท็ก